หลายคนบอกว่าต้นหอมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเฮ้ยการมีแฟนเด็ก
หลายคนแล้วด้วยหลายคนแล้วด้วยไม่ใช่คนเดียวใช่ไหม
แต่ผมว่าจริงๆแล้ว
อย่าไปพูดอย่างนั้นเพราะว่ามันยิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์ยิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์
ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ป่ะส่วนใหญ่แฟนคุณจะอายุน้อยว่ะเพราะอะไรวะ
อันนี้ไม่จริงเลยค่ะเวลาที่หนูอยู่วัยเด็กหนูจะมีแฟนแก่ค่ะ เพราะว่าผู้ชายที่อายุมากๆชอบเด็กค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้น target ที่เข้ามาจึงแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ส่วนใหญ่
ใช่
มึงใช้คำว่า target
แล้วพอเราเป็นผู้ใหญ่
เราก็ตันหากลับแล้ว แล้วทำไมหอมถึงมีแฟนอายุเด็ก
แฟนเด็ก
เพราะว่าเราอายุโตขึ้นคนที่โตกว่าเราอะแต่งงานไปหมดแล้ว
นี่ไงหายากแล้วคุณตอนนี้
หายากตอนนี้เราหายากไม่แก่ไปแล้วก็เป็นอย่างนี้
เดี๋ยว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 
ทำไมต้องมาทางนี้แกเนี่ยทำไมต้องมาทางนี้
ไม่หมายถึงว่ามีครอบครัวแล้ว หรือไม่ก็เป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ผู้ชายปกติแน่นอน
มันก็เป็นอย่างนี้ไง
อายุไม่เกี่ยวมันไม่มีปัญหาในแนวราบ
อ๋อ
เพราะมันเข้ากันได้
แหมไอ้นี่เดี๋ยวมาเตะให้หน้ากับสภาพเดิมเลย